สวัสดีค่ะทุกคน มาอยู่กับช่องปัณณาพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปัณณาจะมาสอน คลิปพากย์เสียงจากคลิปที่แล้ว เพราะว่ามันไม่เต็มค่ะ ต้องขอโทษทุกคนที่รอดูคลิปที่แล้วด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ปัณณาจะมาสอน ใช้ระดับเสียงค่ะ แล้วคลิปต่อๆไปก็จะสอนพากย์เสียงอยู่นะ งั้นเรามาไล่ระดับเสียงกันเลยค่ะ เดี๋ยวปัณณาจะลองไล่ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวต้องเริ่มตัดคำแรกออกมาค่ะ อย่างเช่นคำว่าเอ๊ะ เอ๊ะ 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 อย่างนี้ค่ะ แล้วเราต้องอยู่ปริมาณกลางนะคะ เอ๊ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงใส่เข้าไปใหม่ กลายเป็น เอ๊ะ ต้องฆ่าเด็กน่ารักแบบนี้ ปวดใจจัง ทรมานจัง มันก็ได้อยู่ในตรงจังหวะนะคะ คำต่อไป คุณ คำว่าคุณ ตัดคำว่าคุณออกมาก่อน แล้วก็ไปไล่กันเลยค่ะ คุณ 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 อย่างนี้นะคะ แล้วเราไปปริมาณกลางเหมือนเดิมค่ะ คือ คุณ คุณโชมิโอกะคะ มันก็ได้แบบนี้ที่ตรงจังหวะกับทุกตัวอักษรเลยนะคะ และคำสุดท้ายที่จะมาปัณณาจะมาสอนคือคำว่า ดาบค่ะ ดาบ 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 ก็ใช้ปริมาณกลางเหมือนเดิมนะคะ คือดาบ นี่คือดาบเพลิงสุริยันน่ะ <laughs> ชอบกันไหมคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ปัณณาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ปัณณารักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ